กรที่ได้รับคัดเลือก
จังหวัดสกลนครของเรานะครับ พิธีกรในการจัดพิธีมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโค 2566 ณ โรงเรียนสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ
ให้เข้าร่วม ปกเกล้าปกกระหม่อม รัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร 2566 ปวงข้าพระพุทธเจ้าพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงสถิตในดวง ประทับอยู่ในใจของพสกนิกรตลอดมา ในโอกาสมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขอพระราชหฤทัยปรารถนา มีพระชนมายุ
จุรีรัตน์ เทพอาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ตามพระราชดำริ เมื่อปีพุทธศักราชโคกระบือไว้ใช้แรงงานเป็นของตนเอง ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2500
ท่านหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตร จังหวัดสกลนคร ท่านที่นะคะ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องเกษตรกร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา นี้เราพัฒนาโคขุนจากโคพื้นบ้าน เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ ขอทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนา
ญาณว่า ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้า จะเลี้ยงดูโคกระบือ จะเลี้ยงดูโคกระบือ ที่ข้าพเจ้ายืมไป ข้อ 3 หากข้าพเจ้าไม่ขยัน ให้กรมปศุสัตว์ ข้อ 4 หากข้าพเจ้า เลี้ยงโคกระบือเป็นอย่างดี
ที่ 5 ก็คือ ผอ.นงรัก เคนชัยวงศ์นะครับ ผอ.โรงเรียนของเรานะครับ ก็จัดแถวแต่ไหล่เลยครับ แต่ไหล่เลย
กูว่ามาแห้งเลย รอสัญญาณนะครับ รอสัญญาณ
เจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ นะฮะ พิธีตรงนี้
ปกติ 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 เรียนถูกไม่เรียนแก้ แต่มัดแน่นๆแก้ไม่ได้พระหักเลย แทนที่เขาว่าเดี๋ยว มาเนี่ยรถช่วยสู
ยืนจับแขนกัน